การลงทุนในหุ้นต่างประเทศยังไงนะครับ ถ้าเกิดเรามีเงินไม่เยอะมาก หรือว่าอยากเริ่มลองก่อนด้วยเงินที่จำนวนน้อยนะครับ สวัสดีครับ ผมเฟื่องจาก BottomLiner เนี่ยกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็จะมีคำถามอยู่ไม่กี่อย่างใช่ไหมครับ อย่างเช่น ไม่รู้ว่าจะใช้โบรกไหนดี ค่าคอมมิชชั่นแพงไหม หรือว่าใช้เงินต้นทุนเท่าไหร่ใช้เยอะไหมอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่เนี่ยกังวลกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเทียบค่าคอมมิชชั่นของโบรกเกอร์ในไทยกับโบรกเกอร์ต่างประเทศให้ดูนะครับว่าความแตกต่างเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนและมันคุ้มกว่ากันไหมนะครับ มาเริ่มก่อนเลยก็คือถ้าบอกว่าอยู่ในไทยเนี่ยแล้วบอกว่าเอ้ยการลงทุนในหุ้นต่างประเทศตอนที่เปิดพอร์ตในไทยเนี่ยมันต้องใช้เงินที่เยอะมาก เพราะว่ามีขั้นต่ำการเทรดค่าคอมมิชชั่นก็แพงใช่ไหมครับเรื่องนี้เนี่ยผมไม่เถียงนะมันก็แพงจริงๆอะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราไปเปิดของ Phillip Capital หรือว่าของ SCBS อย่าง Phillip Capital เนี่ยมันจะมีค่าเริ่มต้นลงทุนเนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นในการเทรดหุ้นอเมริกาเนี่ยจะอยู่ที่ 0.25% หรือว่าขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 20 ดอลลาร์ต่อครั้งนะครับต่อครั้งเนี่ยคือซื้อ 1 ครั้งเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยยังไงเราต้องเสียค่าคอมมิชชั่น 20 ดอลลาร์แล้วก็ถือว่าเยอะนะแบบเกือบ 700 อ่ะใช่ไหมในส่วนของ SCB InnovestX นะครับมันก็จะเป็นการคิดค่าคอมมิชชั่นแบบจำนวนหุ้นนะครับสำหรับหุ้นอเมริกานะแต่ว่าถ้าเป็นฮ่องกงเนี่ยก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน หุ้นอเมริกาเนี่ยของ InnovestX นะครับอยู่ที่ 0.08 ต่อหุ้นนะครับหมายความว่าถ้าเรายิ่งซื้อหุ้นเยอะเนี่ยค่าคอมมิชชั่นก็จะยิ่งแพงใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีขั้นต่ำอยู่ที่ 5 ดอลลาร์ต่อครั้งนะมันก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปเทียบกับคนอื่นนะครับอย่างพวก Phillip หรือว่าเทียบกับบัวหลวงกสิกรพวกนี้ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับส่วนวิธีการคำนวณจำนวนหุ้นเนี่ยมันก็สมมุติผมยกตัวอย่างแล้วกัน ถ้าเกิดเราอยากจะซื้อหุ้นออนด้วยจำนวนเงิน 1,000 ดอลลาร์หุ้นออนตอนนี้อยู่ประมาณเกือบเกือบ75 ผมตีไป 75 แล้วกันถ้าเราซื้อหุ้นออนที่ 75 ดอลลาร์ใช่ไหมครับด้วยจำนวนเงิน 1,000 ดอลลาร์มันจะตกอยู่ประมาณ 13 หุ้น เราก็จะเอา 13 เนี่ยไปคูณกับ 0.08 มันจะออกมาเป็นค่าคอมมิชชั่นที่เราจะต้องจ่ายนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ถึงขั้นต่ำที่เขาตั้งไว้นะครับไม่ถึง 5 ดอลลาร์เนี่ยเขาก็จะคิดเป็น 5 ดอลลาร์ไปเลย ทีเนี้ยถ้าเกิดเราลองมาคิดดูนะครับก็คือเราจ่าย 1,000 ดอลลาร์ใช่ไหมครับแต่ต้องเสียค่าคอมมิชชั่น 5 ดอลลาร์หมายความว่าค่าคอมมิชชั่นในครั้งนี้ในการเทรดของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 0.5% เลยนะ 0.5% นี่โคตรเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเราไปซื้อ 2,000 ดอลลาร์แทนล่ะค่าคอมมิชชั่นมันก็จะอยู่ที่ 0.25% ต่อครั้งใช่ไหมก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับมันก็ถือว่าแบบ ไปกลับก็ 0.5 เหมือนกันเนี้ยมันก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือถ้าเกิดเราจะต้องใช้เงิน 2,000 ดอลลาร์เนี่ยก็คือเกือบเกือบ 70,000 ใช่ไหม70,000 บาทเนี่ยแต่เราไม่ได้ซื้อหุ้นตัวเดียว บางทีเราซื้อหุ้น 4 ตัว 5 ตัวซื้อขาย หรืออาจจะซื้อ 2 ครั้งต่อตัว 3 ครั้งต่อตัวอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าเราจะเสียค่าคอมมิชชั่นที่เยอะกว่าเดิมนะครับและต้นทุนในการเปิดพอร์ตที่จะเอาให้แบบไม่เสียเปรียบเกินไปเนี่ยมันก็จะอยู่ที่สมมุติเราถือหุ้นประมาณ 4-5 ตัวเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ที่ประมาณ 240,000 ถึง 300,000 บาท แต่อันเนี้ยคือแค่ตลาดอเมริกาครับ ถ้าเกิดในตลาดฮ่องกงของ InnovestX เนี่ยจะยิ่งแพงกว่านั้นอีก ของตลาดฮ่องกงเนี่ยจะมีค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 0.2% นะครับ คือแน่ๆเนี่ยเราเสีย 0.2%แล้ว แต่ว่าที่หนักกว่านั้นก็คือขั้นต่ำของ InnovestX เนี่ยสำหรับตลาดหุ้นฮ่องกงอยู่ที่ 100 ฮ่องกงดอลลาร์ 100 ฮ่องกงดอลลาร์ ทีนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกับโบรกเกอร์ที่เป็น direct นะครับ ก็คือโบรกเกอร์ที่เปิดอยู่ในตลาดหุ้นต่างประเทศเลย ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะมีค่าคอมมิชชั่นที่ถูกกว่าเยอะมาก โดยที่ปกตินะครับเราจะแนะนำ2โบรกเกอร์หลักๆนะครับก็คือ Interactive Broker แล้วก็ Tiger Broker นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราทำคลิป Interactive Broker วิธีการเปิดพอร์ตยังไงนะครับ ก็สามารถติดตามดูได้ในช่อง Mr. BottomLiner ได้เลยมาต่อก็คือไอ้2โบรกนี้เนี่ยมันเป็นโบรกที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือพอสมควรเลยนะครับ แถมระบบการเทรดของ2โบรกนี้เนี่ยก็ดีกว่าของไทยเยอะมากนะครับ คือของไทยเนี่ยเราจะสามารถทำได้แค่ซื้อแล้วก็ขายแล้วก็ตั้งออเดอร์ stop loss stop limit อะไรไปใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็น2โบรกนี้เนี่ยเราจะสามารถเทรดออปชันได้เทรดฟิวเจอร์ได้หรือว่าจะ short หุ้นก็ได้นะครับหรือจะทำ leverage ก็ทำได้ คือทำได้หมดเลย มันค่อนข้างที่จะหลากหลายกว่าเยอะมากเลยครับ แต่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยเราเอาไว้คุยกันทีหลังดีกว่า เรามาคุยกันเรื่องค่าคอมมิชชั่นกันก่อน ค่าคอมมิชชั่นของ Tiger Broker นะครับ ตอนนี้เนี่ยสำหรับตลาดหุ้นอเมริกาจะอยู่ที่ 0.005 ไม่ใช่ 0.05 0.005 หมายความว่าถูกกว่าของ SCB อยู่เกือบแบบ 10 เท่า และมีขั้นต่ำอยู่ที่ 1 ดอลลาร์นะครับ แต่ของ SCB เนี่ยอยู่ที่ 5 ดอลลาร์ ถือว่าต่างกันเยอะมากเลยนะ ลองมาคิดกันเหมือนเดิมนะครับ ใช้ condition เดียวกับของ SCB เลย คือซื้อหุ้นออนที่ 75 ดอลลาร์ ด้วยจำนวนเงิน 1,000 ดอลลาร์นะครับ เราก็จะได้ 13 หุ้นเหมือนเดิมใช่ไหม เราก็เอา 13 เนี่ยไปคูณกับ 0.005 ออกมาเนี่ยมันจะไม่ถึงขั้นต่ำ1ดอลลาร์ละแต่ว่าเราก็จะไปเสียค่าคอมมิชชั่น1ดอลลาร์แทนใช่ไหมทีนี้พอเราลองมาคิดดูนะครับ เสียค่าคอมมิชชั่น1ดอลลาร์กับการซื้อ 1,000 ดอลลาร์ ค่าคอมมิชชั่นรวมแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ 0.1% เฮ้ยผมว่าไม่น่าเกลียดนะ มันอาจจะไม่ได้ขั้นต่ำแบบต่ำสุดๆก็จริงอะแต่ว่าผมว่า 0.1% เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะ และที่ยิ่งกว่านั้นก็คือการเทรดในตลาดฮ่องกงเนี่ยจะอยู่ที่ 0.03% นะครับ และก็มีขั้นต่ำอยู่ที่ 7 ฮ่องกงดอลลาร์หรือประมาณ 28 บาท เฮ้ย ว่ามันต่างกันเยอะนะ <laughs> นึกออกไหมคือมันแบบเยอะกันมากอะทีเนี้ยถ้าเกิดเราไปซื้อเหมือนกันเลยก็คือซื้อด้วยจำนวนเงิน 1,000 ดอลลาร์เท่ากันอ่ะเราเสีย 0.02% ใช่ไหมมันก็จะไปโดนค่าคอมขั้นต่ำอยู่ที่ 28 บาท ทีเนี้ยลองมาคิดตีไปเป็น 30 แล้วกัน พอลองมาคิดดูแล้วเนี่ยค่าคอมมิชชั่น 30 บาท ด้วยจำนวนเงิน 30,000 บาทเนี่ยมันก็อยู่ที่ 0.1% เหมือนกันนะ หมายความว่าเราสามารถซื้อหุ้น 1 ครั้งเนี่ยจำนวนเงิน 1,000 ดอลลาร์หรือ 30,000 บาท ด้วยค่าคอมมิชชั่นได้แค่ 0.1% พอไปเทียบกับของไทยเนี่ยที่แบบคิดว่าถูกแล้วอ่ะมันอยู่ที่ 0.25 ถ้าเราใช้เงินน้อยอะนะแต่อันเนี้ยอยู่ที่ 0.1% ทุกคนคิดว่ามันคุ้มไหม <laughs> สำหรับผมนะผมว่ามันแบบมันโคตรคุ้มเลยอะ สรุปแล้วนะครับถ้าเกิดเราเทียบโบรกเกอร์ของไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศกับเปิดโบรกเกอร์ต่างประเทศเนี่ยไปลงทุนในต่างประเทศเลยเนี่ย ผมว่าเปิดของโบรกเกอร์ต่างประเทศเลยอย่างเงี้ยคุ้มกว่าเยอะนะครับและการนำเงินออกนำเงินเข้าเนี่ยผมว่าไม่ได้ต่างกันเยอะ คือแถมบางทีเนี่ยดึงเงินออกจาก Tiger หรือ Interactive Broker เนี่ยบางทีดึงแค่1วันก็ได้แล้วนะครับคือถือว่าเร็วมากเลยนะอีกอย่างที่จะไม่พูดเลยไม่ได้นะครับก็คือขั้นต่ำที่เราจะเปิดพอร์ต1ครั้งเนี่ยคือถ้าเกิดเทียบกับค่าคอมมิชชั่นเมื่อกี้ขั้นต่ำของโบรกเกอร์ SCB InnovestX เนี่ยมันก็ควรจะอยู่ประมาณ 240,000 ถึง 300,000 บาทใช่ไหมเพื่อที่มันจะได้ค่าคอมมิชชั่น 0.25% แต่ว่าอันเนี้ยสำหรับการซื้อหุ้น 4-5 ตัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเปิดของ Tiger หรือ Interactive เนี่ยเราจะสามารถเปิดพอร์ตเพียงแค่ 120,000 ถึง 150,000เราได้ค่าคอมมิชชั่น 0.1% สำหรับหุ้น 4-5 ตัวเท่ากันนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ถือหุ้นมากกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเพิ่มเงินเข้าไปได้หรือว่าถ้าเกิดไม่ซีเรียสเรื่องค่าคอมมิชชั่นแบบต้องต่ำมากๆเนี่ยผมว่าแค่เนี้ยก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะใช่ไหมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการเปรียบเทียบโบรกเกอร์ที่จะลงทุนต่างประเทศนะครับสำหรับของโบรกเกอร์ไทยแล้วก็โบรกเกอร์ต่างประเทศก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะไม่พลาดคลิปของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ